สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะคำว่าเผาจริง นี่เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้มันสะท้อนความรู้สึกหนักๆ กับเศรษฐกิจไทยตั้งแต่ปี หกหก หกเจ็ด มาจนถึงปี หกแปด ที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้
ครับ มันเป็นคำที่สะท้อนความรู้สึกของคนจำนวนมากจริง ๆ ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งรายงานจากแบงก์ใหญ่ ๆ ความเห็นผู้เชี่ยวชาญ หรือที่เห็นในสื่อว่าจริง ๆ แล้วเอ่อความท้าทายมันคืออะไรกันแน่ ปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน
ครับ ภาพรวมๆก็คือเราเจอแรงกดดันหลายด้านพร้อม ๆ กันเลยครับทั้งปัญหาข้างในประเทศเราเอง แล้วก็ปัจจัยนอกประเทศที่เราก็เอ่อคุมคุมไม่ได้
ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คงเป็นการกลั่นเอาสาระสำคัญออกมาว่าตัวที่ฉุดเศรษฐกิจเราหลักๆเนี่ยคืออะไร แล้วก็ความเสี่ยงที่พูดกันเยอะๆ อย่างเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันใกล้ตัวเราแค่ไหนแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ เพราะตัวเลข จี ดี พี เฉลี่ย สิบ ปีหลังนี่แค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เอง แล้วปี หกแปด นี้คาดการณ์กันแถวๆเอ่อ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ตัวเลขไม่สูงเลย
งั้นเราเริ่มที่เครื่องยนต์ตัวที่เคยเป็นความหวังก่อนเลย การท่องเที่ยวค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การท่องเที่ยวที่เราเคยเรียกว่า the back ของเศรษฐกิจไทยเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าสัญญาณอ่อนแรงค่อนข้างชัดเจนครับ
อ่อนแรงยังไงคะ
คือข้อมูลจาก K-Research เนี่ยเขาชี้ว่า ห้า เดือนแรกของปี หกแปด นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยรวมลดลงไปประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า
ลดลงเหรอคะ นึกว่าจะค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ ซะอีก
โดยรวมลดลงนิดหน่อยครับ แต่ที่น่ากังวลกว่าคือตลาดหลักอย่างจีนเนี่ยลดลงไปเยอะมาก ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะคะ ทำไมถึงลดลงขนาดนั้นคะ
มันมีหลายปัจจัยผสมกันครับ อย่างแรกก็เศรษฐกิจจีนเองที่เขาชะลอตัว คนก็อาจจะเดินทางน้อยลง หรือใช้จ่ายน้อยลง
อืม ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยในไทยที่ยังมีข่าวอยู่เรื่อย
อ๋อ เรื่องความปลอดภัยก็ยังมีผลอยู่
ๆ ครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคู่แข่งเราก็น่าสนใจขึ้นเยอะ อย่างเวียดนาม ญี่ปุ่น ค่าเงินเยนอ่อนๆ นี่ก็ดึงดูดคนไปเยอะเลย
แล้วการที่นักท่องเที่ยวลดลง โดยเฉพาะจีนที่ลดเยอะขนาดนี้มันกระทบเศรษฐกิจเรายังไงบ้างคะ นอกจากจำนวนคนแล้ว
มันกระทบสองเด้งเลยครับ หนึ่ง คือจำนวนคนน้อยลง สอง คือคนที่มาเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหัว หรือต่อทริปก็ดูเหมือนจะน้อยลงด้วย เฉลี่ยต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
อ้าวเหรอคะ
ครับ พอเป็นแบบนี้กำลังซื้อมันก็หายไปเยอะ มันกระทบร้านค้าร้านอาหารโรงแรมเอ่อตลาดอย่างจตุจักรที่เคยคึกคักตอนนี้ก็อาจจะเห็นภาพคนบางตาลงไป อันนี้เป็นผลกระทบที่เห็นได้ชัดครับ
การพึ่งตลาดจีนหนักๆ แบบนี้พอมันเกิดปัญหาขึ้นมามันก็เผยจุดอ่อนโครงสร้างเราเหมือนกันนะคะ
ชัดเจนเลยครับ มันเป็นความเสี่ยงที่เราพูดกันมาตลอด พอตลาดหลักมีปัญหาเราก็เจ็บหนักทันที มันสะท้อนว่าเราอาจจะต้องเออกระจายความเสี่ยง หรือหาตลาดใหม่ๆ เพิ่มเติม หรือเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อืม ในขณะที่ท่องเที่ยวเหมือนจะยังเอ่อไม่กลับมาเต็มร้อย เครื่องยนต์อีกตัวที่สำคัญมากๆ อย่างอุตสาหกรรมการส่งออก อันนี้ก็ดูเหมือนจะมีปัญหาของตัวเองเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ ภาคอุตสาหกรรมนี่เจอศึกหลายด้านจริง ๆ ตัวดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ เอ็ม พี ไอ เนี่ยยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดเลยนะครับ
ค่ะ
ปัญหาเดิมๆก็ยังอยู่ อย่างอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เราเคยเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียเนี่ย ตอนนี้ก็แผ่วลงเยอะ ทั้งยอดผลิตยอดขายลดลง
เพราะ อี วี หรือเปล่าคะ หรือว่ามีปัจจัยอื่นอีก
อี วี ก็ส่วนหนึ่งครับ การเปลี่ยนผ่านไปสู่ อี วี มันก็มีต้นทุน มีความท้าทาย แล้วก็คู่แข่งในภูมิภาคก็เก่งขึ้นด้วย บวกกับเรายังเหมือนขาดสินค้าดาวรุ่งตัวใหม่ๆ ที่จะมาทดแทนอุตสาหกรรมเดิมๆ ที่มันอาจจะเริ่มเอ่อเริ่มอิ่มตัว หรือว่าตกยุคไปแล้ว
สินค้าดาวรุ่งใหม่ๆ นี่หมายถึงอะไรคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อาจจะเป็นพวกสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูง สินค้าที่เกี่ยวกับเอ่อเศรษฐกิจสีเขียว หรืออุตสาหกรรมที่ใช้นวัตกรรมเยอะๆ ที่มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้สูงกว่าเดิมครับ ตอนนี้เราอาจจะยังขาดตรงนี้ไป
แล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องภาษีสหรัฐด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงใหม่ที่ซ้ำเติมเข้ามา โดยเฉพาะแนวนโยบายของทรัมป์ที่เคยพูดถึงการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเอ่อถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี่กระทบการส่งออกเราแน่ๆครับ ซึ่งการส่งออกนี่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของ จี ดี พี เราเลย
ดูเหมือนปัญหาอุตสาหกรรมนี่มันจะซับซ้อนกว่าแค่เรื่อง demand หรือปัจจัยภายนอก แต่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราปรับตัวไม่ทันด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มันชี้ว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมเราอาจจะยังเอ่อไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก อย่างที่ ที ดี อาร์ ไอ ก็เคยชี้ประเด็นเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด อันนี้สำคัญมากเพื่อดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
ทั้งท่องเที่ยว ทั้งอุตสาหกรรมส่งออกดูจะอ่อนแรงไปเยอะเลยนะคะ แล้วพอมองเข้ามาในประเทศ ปัญหาเรื่องหนี้สินนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่หนักหน่วงมากค่ะ
หนักหน่วงจริง ๆ ครับ ตัวเลขหนี้ครัวเรือนเราสูงมาก อยู่ที่ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี หรือคิดเป็นเม็ดเงินก็ประมาณ สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาท
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ สูงมาก แล้วที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นคือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล หรือที่เราเรียกกันว่าหนี้เสียเนี่ย มันพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านบาทแล้ว โดยเฉพาะหนี้บ้านกับหนี้รถยนต์
หนี้เสียเยอะขนาดนี้มันส่งผลยังไงต่อคนทั่วไปคะ
ผลกระทบตรงๆ เลยคือกำลังซื้อมันหายไปครับ โดยเฉพาะคนกลุ่มกลางกลุ่มล่าง ที่มีภาระหนี้เยอะเนี่ย เขาต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้ก่อนทำให้การจับจ่ายใช้สอยมันลดลง มีข้อมูลบอกว่ากำลังซื้อกลุ่มเนี้ยลดลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
ครับ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันแย่ หรือรู้สึกเผาจริง เพราะมันกระทบชีวิตประจำวันโดยตรง
แล้วในภาพใหญ่ล่ะคะหนี้เสียที่สูงแบบนี้ มันส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมยังไงบ้าง
มันส่งผลเป็นลูกโซ่ครับ พอหนี้เสียเยอะ สถาบันการเงินหรือแบงก์เนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อใหม่
ก็คือปล่อยกู้ยากขึ้น
ๆ ใช่ครับ เกิดภาวะที่เรียกว่า credit crunch คือแบงก์อาจจะมีสภาพคล่อง มีเงินนะ แต่ไม่กล้าปล่อยกู้หรือปล่อยกู้ยากขึ้นมาก โดยเฉพาะกับเอ่อรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี
อืมค่ะ
พอสินเชื่อมันตึงตัว การบริโภค การลงทุนของภาคเอกชน มันก็ยิ่งซบเซาลงไปอีก มันสอดคล้องกับที่ท่านรัฐมนตรีคลังเคยเปรียบเปรยไว้นะครับว่าเหมือนเศรษฐีที่ไม่เห็นอนาคต
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือในระบบอาจจะมีสภาพคล่องอยู่ มีเงินอยู่ แต่คนไม่กล้าลงทุนไม่กล้าใช้จ่าย เพราะไม่มั่นใจในอนาคตเศรษฐกิจ บวกกับข้อจำกัดของภาครัฐเองด้วย ที่หนี้สาธารณะเราก็ค่อนข้างสูงใกล้ๆเพดานแล้ว การจะอัดฉีดเงินกระตุ้นมากๆเหมือนแต่ก่อนก็อาจจะทำได้ยากขึ้น
พอเอาภาพทั้งหมดมารวมกันทั้งเครื่องยนต์ที่แผ่วลงหนี้ที่ท่วม แล้วก็การลงทุนที่ไม่เกิด มันก็เลยเริ่มมีคำเตือนเรื่องภาวะเอ่อเศรษฐกิจถดถอยทาง technical recession ออกมา
ถูกต้องครับ ล่าสุดทั้ง เอส ซี บี อี ไอ ซี แล้วก็ K-Research ก็ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงตรงนี้ ว่ามีความเป็นไปได้ที่ จี ดี พี เราอาจจะหดตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า หรือที่เรียกว่า คิว โอ คิว เนี่ย ติดต่อกัน สอง ไตรมาสในช่วงครึ่งหลังของปี หกแปด
ซึ่งตามนิยามถ้าติดลบ สอง ไตรมาสติดก็คือเข้าสู่ technical recession เลย
ใช่ครับ ตามนิยามคือแบบนั้นเลย ก็เป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากครับ
ในสถานการณ์ที่ดูน่ากังวลแบบนี้ มีข้อเสนอทางออก หรือแนวทางแก้ไขอะไรบ้างคะ ทั้งระยะสั้นเฉพาะหน้า แล้วก็ระยะยาวเพื่อแก้ที่ต้นตอเลย
ครับ ถ้าเป็นระยะสั้นหรือการประคองสถานการณ์เนี่ย ข้อเสนอส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบอีก อาจจะมากกว่าแผนเดิมที่วางไว้ การช่วยให้ประชาชนเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นการใช้บสยเข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อ การเยียวยาผู้ประกอบการส่งออกที่อาจจะได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอก อย่างเรื่องภาษีที่คุยกันไป ส่วนภาคธุรกิจเองก็ต้องพยายามรักษาสภาพคล่องของตัวเองไว้ก่อนครับ
และในระยะยาวล่ะคะ ที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างจริง
ระยะยาวนี้หนีไม่พ้นเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยครับ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านพูดตรงกัน
ปรับโครงสร้างนี่คือต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็ต้องลงทุนในเรื่องสำคัญสำคัญครับ เช่น โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น การพัฒนาทักษะแรงงานให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมใหม่ๆ การลงทุนในเศรษฐกิจสีเขียว การปฏิรูปโครงสร้างพลังงานอย่างจริงจัง การพัฒนาการท่องเที่ยวให้เน้นคุณภาพและความหลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่แค่จำนวนนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสำคัญมากอีกเรื่องคือการเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโลกรวนอย่างเป็นระบบ เพราะมันกระทบทั้งภาคเกษตร การท่องเที่ยว และความเป็นอยู่ของคน ซึ่งทาง เค เค พี เขาก็มองค่อนข้างเอ่อระมัดระวังนะครับ ว่าการจะกลับไปโต สามเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมได้เนี่ยมันยากมากๆ แล้วในภาวะปัจจุบัน
ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องยกเครื่องใหญ่กันเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
สรุปแล้วเศรษฐกิจไทยปี หกแปด นี้เผชิญความท้าทายรอบด้านจริง ๆ นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ทั้งท่องเที่ยว อุตสาหกรรม ส่งออก ก็เหมือนจะ เอ่อทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเก่า แล้วก็มาเจอแรงกดดันจากปัญหาหนี้ในประเทศที่หนักหน่วง บวกกับความเสี่ยงจากนอกประเทศอีก แล้วก็ยังมีเงาของภาวะถดถอยที่เอ่อใกล้เข้ามาเรื่อย
ใช่ครับ สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำเลยครับว่า มาตรการระยะสั้นเนี่ยอาจจะช่วยแค่พยุงอาการได้ชั่วคราว แต่ทางรอดที่แท้จริงของเศรษฐกิจไทย มันต้องมาจากการปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังเท่านั้น
ๆ ค่ะ
เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับบริบทเศรษฐกิจโลกใหม่ที่ทางกรุงศรีเขาเรียกว่าเป็นยุค inflation-led growth economy นะครับ คือการเติบโตมันอาจจะมาพร้อมกับภาวะเงินเฟ้อที่สูงกว่าที่เราคุ้นเคยในอดีต
น่าคิดตามมากเลยค่ะ ท่ามกลางปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันสะสมมานาน แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องการคลังที่เราก็มีอยู่ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดก็คือ ประเทศไทยเราต้องการกระบวนทัศน์ใหม่ หรือกลยุทธ์พลิกเกมแบบไหนกันแน่ ที่จะจุดประกายให้เศรษฐกิจกลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องเออหวังพึ่งเครื่องยนต์เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะค่อยๆ หมดแรงลงไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่ที่สำคัญมากครับ ว่าเราจะหา S-curve ใหม่ หรือหาเครื่องยนต์ตัวใหม่เจอได้ยังไง ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ครับ